สวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคย กับรายการปาฏิหาริย์พระเครื่องพระเกจิ วันนี้ทางทีมงานของเราขอนำเสนอเรื่องราวของสมาชิกท่านหนึ่ง วันนั้นเวลา 5:30 น.เลิกงานกำลังเดินทางไปกับหอพักที่นครสวรรค์ ในระหว่างนั้นก็มีรถเข้ามาชนผมกลางลำ ตัวผมไปทาง รถไปทาง โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมาก แผลถลอกนิดหน่อย หัวแตก เย็บ3 เข็ม กระดูกแขนขาไม่หัก ผมเชื่อว่าบารมีหลวงพ่อทบกับหลวงพ่อหลิวคุ้มครอง เรื่องราวทั้งหมดก็มีแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากคุณอินทนินเลสซิ่ง สวัสดีครับ